ขีดละ40 บาท ไฮไลท์ตลาดนี้ต้องมานี่เลย ตลาดเจมโมนะคะ ดูสิคะ โอ้โห มาเลือกเป็น อันนี้เขาขายเป็นขีดนะคะ เราอยากได้ยังไงก็ภูไหนเราก็มาเลือก มาชี้เอาหน้าร้านได้เลยว่าเอาอันไหนเนาะ ดูสิคะ เลือกได้เลยค่ะ นี่ลูกค้าพ่อค้ายังไม่ได้วางเลยค่ะ ลูกค้ามาแย่งในถาดเลยดูสิเนี่ยแยกเลือก <laughs> แย่งพ่อค้าเลือกได้เลยค่ะ มีแต่ภูใหญ่ๆสวยๆ ดูสิคะ ขอทุเรียนนี่ของโปรดเลยค่ะ หมอนทองจันทบุรี แกะมาให้แล้วค่ะ เกรด AA อันนี้ต้องบอกเลยค่ะ โอ้โห ชื่อนี่นะคะ อันนี้มาทุกวันไหมคะ อ๋อค่ะ อ๋อ คอทุเรียนพลาดไม่ได้เลยค่ะ ถ้ามาตลาดเจมโมต้องร้านนี้เลยนะคะ ทุเรียนระยองจันทบุรี
ตรงนั้นเลย
ว้าว อดใจไม่ได้เลยนี่ฝั่งนี้มีเยอะเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็เลือกได้เลย เนี่ยค่ะ นี่ปอกไปขายไปเนี่ยค่ะ แล้วลูกค้าก็สามารถเลือกหน้าร้านได้เลยนะคะ ใครชอบภูเล็กภูใหญ่เลือกได้เลย โอ้ยกลิ่นหอมจัง <laughs> กลิ่นหอม <laughs> เชย ค่ะ
โอนได้ใช่ไหม
อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยค่ะ ทุกคนมาต้องแวะเลยนะคะ อันนี้เป็นขนมชูรสเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะคะปลาต้องโกสเปนนะคะ
ตาโขสเปนค่ะ
อันนี้ชุดเท่าไหร่คะ
ชุดละ20 บาท
เหรอคะเอาชุดหนึ่งค่ะ
เอานมหรือสังขยาจ๊ะ
จ้า
เอานมหรือสังขยาจ๊ะ
มันเข้ากับอะไรอะคะมันเข้ากับอะไรอะไรอร่อย
แล้วแต่คนทานค่ะบางคนก็ทานสังขยาถ้าให้เด็กก็นมข้นก็ได้
เหรอคะ
ผู้ใหญ่ก็จะส่วนมากจะซื้อสังขยาหรือว่าจะเอาแต่อย่างนี้ก็ได้
อ๋อเอาแต่ชูรสก็ได้ค่ะเพราะกินอันนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวนะคะ โอ้20 บาทเหรอคะเนี่ย
ค่ะ
อุ้ยได้เยอะมากเลยอ่ะ ป๊าด คือได้หลายแท้ เดี๋ยวนะคะร้านนี้นะคะ ถ้าใครชอบนี่แวะมาได้เลย น้ำเต้าหู้เพื่อสุขภาพค่ะ แล้วก็20 บาทนี่ได้เยอะมากเลยค่ะ อันนี้เป็นอะไรนะคะจากปลาหรือจากอะไร
จากปลาค่ะพี่
ปลาเส้นเส้นละ30
สองเส้น50
2 เส้น50นะคะทำใหม่ๆทอดใหม่ๆเลยค่ะโอ้เยอะมากเลยค่ะ แสดงว่าทอดไว้ลูกค้ามานี่ทำทันเลยใช่ไหมคะ
ร้อนๆทันเลยค่ะพี่
อ๋อ อันนี้มีทุกวันไหมคะ
ไม่ค่ะเฉพาะวันปกติมาวันพุธกับวันเสาร์
มาวันพุธกับวันเสาร์นะคะอ๋อแต่ว่าตลาดมีทุกวันแต่ว่าเราลงแค่วันพุธกับวันเสาร์นะคะอ๋อโอเคค่ะดูสิคะลูกค้าเข้าคิวรอเลยค่ะร้านนี้นะคะ
ตลาดมีทุกวันค่ะใช่
วันพุธกับวันเสาร์นะคะดูสิได้เยอะมากเลยค่ะถุงหนึ่ง ค่ะ ใครสั่งกี่เส้นจะทอดให้ใหม่ๆเลยนะคะ
ได้ครับ
ขายดีมากเลยค่ะทำไม่ทันเลย เดี๋ยวเราต้องซื้อไปลองมั่งแล้วค่ะ ว่าอร่อยไหม
แล้วก็หนึ่งเส้นแล้วก็สอง
ขอสามครับ อันนี้เป็น
อันนี้น้ำพริกตำสดเนาะ
ใช่ครับผม
ไอที่อยู่ในถุงนี่เป็นอะไรบ้างอะคะ
มีเห็ดฟางแมงดาปลาทูแมงดา
อ๋อ
พริกกะปิมีครับ
อ๋อน้ำพริกกะปิมี
มีพริกเห็ดฟางมีหน่อไม้สดมีซุปหน่อไม้มีครับ
ค่ะ ค่ะซุปหน่อไม้มี
ห่อหมกก็เป็นหน่อไม้หมกมีสูตรครับวันนี้
ค่ะ อ๋อถุงเท่าไหร่คะพี่
ถุงละ20 บาทหมดแล้วครับทั้งหมดข้างล่าง20
ถุงละ 20 บาทผักเลือกต่างหากเนาะ
ใช่ครับผักต่างหาก
อ๋อ ค่ะเอา น้ำพริกกะปิถุงหนึ่ง
กะปิ ปีนอง
ค่ะแล้วก็น้ำพริกอะไรเห็
เห็ดแมงดา
ดแมงดาก็ได้ค่ะ
เห็ดแมงดาหนึ่ง
แล้วก็แมงดา
ปลาทูแมงดาด้วย
ปลาทูแมงดาจ้ะ
ปลาทูแมงดา
ค่ะ ผักนี่เท่าไหร่คะหยิบได้เลยค่ะเท่าไหร่คะ
นี่นะครับอันนี้ผัก25ครับผม
ผัก25อู้เยอะมากเลยไม่แพงไม่แพง ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ
นะคะสั่งตำก็ได้เลยเนาะว่าเราอยากได้แบบไหนเนาะ
ได้ครับผมสั่งตาม
เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ได้เนาะ
ครับผม
ค่ะร้านน้ำพริกหน้าเจมโมค่ะทุกคนแวะมาได้เลยนะคะขายทุกวันไหมคะ
ผมหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ
หยุดเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาขายทุกวันใช่ไหมคะ
ได้ครับผม
อ๋อ โอ้ดูสิคะกะเพราปลาหมึกน่ากินมากเลยถุงเท่าไหร่คะ
40ครับ
ถุงละ40เหรอคะเอากะเพราปลาหมึกค่ะถุงหนึ่ง แล้วก็ไก่ อันนั้นไก่อะไรคะอยู่ข้างๆกะเพราเหมือนกันเหรอคะ
กะเพราเหมือนกันครับ 40เหมือนกัน
อ๋อ ชุดละ40อ๋อไม่แพงไม่แพงดูสิน่ากินมากเลยค่ะใครสนใจกับข้าวร้านนี้มาได้เลยนะคะมาขายทุกวันไหมคะ
มาขายทุกวันครับ
อ๋อค่ะ เห็นร้านอื่นเข้ามาบางวัน เอาไก่ด้วยค่ะ นี่เลยค่ะโอ้ เออ เราไม่ต้องทำกับข้าวเลยค่ะ มาถึงที่นี่เนี่ยซื้อได้ กลับไปพร้อมทานเลยค่ะ ไม่ต้องทำกับข้าวอะไรแล้ว คือหอยลายก็มีนะคะ แกงเขียวหวานไก่ โอเค เท่าไหร่คะ
80
80นะคะ อ๋อ ร้านนี้มีกับข้าวหลากหลายเลยค่ะ ดูสิคะ เอ้ย ค่ะ ชึบชึบชึบ อะไรดี มีถั่ว มีข้าวโพด โพดส้ม ค่ะ ไส้กรอกวุ้นเส้นอีสาน ไม้ละ27 บาท
เอาเผ็ดมากหนึ่งค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ ใครชอบมาได้เลยนะคะ เมนูนี้อยู่ตลาดเจมโมค่ะ อันนี้ร้านขาย มาล่าโฮมเมดค่ะ ไม้ละ10 บาท 10 ไม้ฟรี1ไม้ สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าชอบอะไรบ้าง มีผัก มีเนื้อ ค่ะ ไม้ละ10 บาท โอ้โห คุ้มมากเลยค่ะ ไม้ละ10 บาท เลือกได้เลยนะคะ น่ากินมากเลย เชิญค่ะ เชิญค่ะ มีของทะเลด้วยนะคะ ซีฟู้ด เลือกเสร็จแล้วเขาก็จะย่างให้ข้างในนะคะ ย่างเสร็จ หอยโข่งนา เอาไปก็กินได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ โอ้ อันนี้นึ่งสุกให้เรียบร้อย โอ้ ไม่เห็นนานแล้วนะเนี่ย เห็นแต่หอยเชอรี่เนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ น่าจะเป็นของแปลกสำหรับคนกรุงเทพนะ แต่สำหรับเรานี่ไม่แปลกนะ อันนี้ชุดเท่าไหร่คะ
ชุดละ70 บาทจ้าได้แล้วค่ะ
ชุดละ70 บาท
ใช่ค่ะ
เป็นกิโลหรือว่าเป็นถุงคะ
เป็นถุงค่ะถุงละ70ครึ่งกิโล100
ถัดมาก็มีปลาเผานะคะ เมี่ยงปลาเผา ย่างใหม่ๆเลยค่ะ ถัด มา
แม่หมูทอดไหมคะถามได้ค่ะ
ไก่ครับ 10 บาท10 บาทด้านนี้กันเลยนะจ๊ะ10
ค่ะ
บาท10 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 บาทจ้าลูกค้าจ๋าไม้ใหญ่ๆไก่เยอะมากด้านนี้กันเลยนะจ๊ะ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 
มีทั้งที่ยังไม่ได้ทอดแล้วก็ทอดแล้วนะคะ แวะมาได้เลยค่ะ ดูแล้วน่าอร่อยมาได้เลยค่ะ ราชาปลาหมึกย่าง อันนี้มาขายทุกวันไหมคะ ทุกวันนะคะ อ๋อ โอ้โห ของหน้าเจมโมน่าอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ เชิญทุกคนได้เลย น่ากินมากเลย ขนมหวาน อลังการ ปลาแซลมอน ปลาแซลมอน โอ้ย อันนี้น่าอร่อยมากเลยค่ะ ต้มซุปเปอร์ตีนไก่ พี่เอาชุดหนึ่งค่ะ อ๋อ แบบนึงอดไม่ไหวเลยค่ะ ต้องแวะเลย <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ เหนียวมะม่วง เป็นโลก็ขายนะคะ ค่ะ นี่เข้ามาก็เจอร้านเบเกอรี่นะคะ มาเลือกได้เลยค่ะ แม่ค้าใจดีมากเลยค่ะ ร้านขนมหวานอะไรคะเนี่ย
ฮะ
อันนี้มีชื่อ
ขนมหวานคนไม่ยากค่ะ
อ๋อค่ะ อันนี้กล่องเท่าไหร่คะ
20 บาทจ้า
20ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้30ของเชื่อม
อ๋อ อันนี้อะไรนะคะ
อันนี้มันเชื่อมค่ะ
มันเชื่อม 30 บาทเนาะ
ค่ะ นอกนั้น 20 บาทเลยจ้า
อ๋อ ค่ะ อันนี้ลอดช่องแตงไทยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เซตละ20เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ ใครชอบอะไรมาเลือกเอาได้เลยนะคะ ดูสิคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ รวมมิตรก็น่ากินค่ะ ดูสิคะ เออ เราน่าจะจองรวมมิตรนี่แหละ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ